สนุกกันต่อหรือเปล่า อยากสนุก เอาอีกใช่ไหม ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง ครับก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่านะครับผมบรรยากาศที่ ศูนย์การค้า Paradise Park แห่งนี้ก็จะตกแต่งไปด้วยบรรยากาศของการต้อนรับปีใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ก่อนถึงปีใหม่เนี่ย ก็จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสก่อน นะครับผมตอนนี้ก็จะมี นี่ฮะ เห็นไหม ของขวัญ เขาห่อไว้อยู่ แกะไม่ได้นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยากจะซื้อของขวัญนะครับผมสำหรับของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่รักก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับผมมีแบบว่าเยอะแยะมากมายทุกอย่างที่คุณอยากจะซื้อให้เขานะครับผมเอาละฮะ เพลงต่อไป มาแดนซ์มาเด้งกันดีกว่ากับเพลงนี้เลยครับ ไม่ Yes Yeah You know I'm back in the game. วัยรุ่นมาแดนซ์กันดีกว่ามาทุกคนมา Yeah อ่ะเอาปรบมือตามจังหวะหน่อยอ่ะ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  Yeah Yeah Whoa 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 ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาละฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญ ที่สุดเลยเพราะเธอคือสิ่งสวยงาม ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามทุกคนเลยว่าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้ง ก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับผม พร้อมกันออกมาคืนนี้ อยากได้ ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ให้เป็นร้อยล้านครั้งออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม